สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด ของใจดูดทรัพย์ครับ อี พี นี้เนี่ยเป็น อี พี ของการปรับความพร้อม พร้อมอะไรครับ พร้อมรับทรัพย์ คือหลายๆครั้งเนี่ย ทรัพย์มันจะมานะ เงินมันจะมาเหมือนเหมือนกับคอนเซ็ปต์ที่ใจดูดทรัพย์ แต่คุณไม่พร้อมรับ เพราะ state ในใจของคุณยังไม่พร้อมที่จะรับ ดังนั้นใน อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่พูดถึงการปรับความพร้อมในใจครับ คุณทำทุกอย่างมาดีหมดเลยนะที่ผ่านมาเนี่ย แค่ใจคุณยังไม่พร้อมรับ ดังนั้นใน อี พี นี้เราจะเน้นว่าทำไงใจถึงจะเปิดและใจคุณจะพร้อมรับ แค่คุณปรับใจให้พร้อมรับแค่อย่างเดียว สิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นเงินทองโชคลาภวาสนาตำแหน่งคนรักครอบครัวดีสุขภาพดีมันจะประดังประเดเข้ามาทันทีเลยครับ คุณพร้อมหรือยังที่ทำให้ใจตัวเองพร้อมรับ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับ อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด ได้เลยครับ ความพร้อมรับเนี่ยคือคลื่นฮะคลื่นที่ไม่ต้าน สิ่งดีโดยธรรมชาติครับ คือไงฮะ ความพร้อมที่แท้จริงมันไม่ใช่การเตรียมตัวทุกอย่างให้พร้อม แต่คือแค่คลื่นที่ไม่ต้านสิ่งดีๆที่กำลังเข้ามาครับ ใจไม่หดใจไม่เกรงใจไม่กลัว ไม่พูดปฏิเสธครับ หลายครั้งเนี่ยเราคิดว่าเราพร้อมนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยยังมีเรายังมีจะรู้หรือยังไม่ถึงเวลาหรือยังไม่แน่ใจว่าไอ้คำที่บอกยังไม่ถึงเวลาหรือยังไม่แน่ใจตัวนี้แหละคือคลื่นที่จะผลักสิ่งดีหรือเรียกว่าคลื่นผลักทรัพย์โดยไม่รู้ตัว คนที่เปิดรับคลื่นธรรมชาติคือคนที่ไม่ปิดไม่ยื้อไม่รีบแค่เปิดยินดีรับสิ่งดีๆเข้ามาครับ สังเกตนะ เมื่อไหร่เรารับคำชมบางทีเป็นคำชมเล็กๆน้อยๆรับโอกาสรับของขวัญเรามีความรู้สึกเกรงใจไหมรู้สึกว่ามันมันไม่สมควรหรือมันดีเกินไปสำหรับเราไหมถ้ามีของแบบนี้เนี่ยชัดเจนครับว่าใช่ ถ้ามี ให้หายใจลึกแล้วพูดว่าฉันไม่ต้านไม่ปฏิเสธฉันขอรับด้วยความยินดี คือหลายคนไม่กล้าที่จะพร้อมรับ ในเรื่องเล็กๆทำให้เราไม่พร้อมรับในเรื่องใหญ่ๆด้วย แล้วเขาบอกเขาประชมปฏิเสธนะ มันเขาบอกอะไรนะอย่าไปยารับว่าชมก็อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับผมไม่ใช่พอคุณยิ่งปฏิเสธเรื่องเล็กเรื่องใหญ่จะไม่เข้าครับ จำไว้ว่าคนที่พร้อมจริงไม่ต้องขอ เขาจะไม่ต้านสิ่งดีๆเลยเพราะจักรวาลจะไหลเข้ามาหาเขาโดยไม่ลังเลคนที่พร้อมจริงจะไม่พูดว่าเมื่อไหร่ when จำไว้นะ คือเมื่อไหร่เนี่ยคือ คือสงสัย เมื่อไหร่แปลว่าสงสัยเมื่อไหร่แปลว่าไม่เชื่อสิ่งที่สำคัญมากคือ no คือรู้ชัด ว่า ยังไง ก็มาล้านเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อไหร่ก็ตามมีคำว่าเมื่อไหร่ไม่ใช่ละ อันนั้น ไม่ใช่คลื่นของคนที่พร้อมรับครับเมื่อไหร่จะมาจักรวาลก็บอกอ๋อตอนนี้ ยังไม่เห็นของแปลว่ามันก็อาจจะไม่แน่ใจนะก็สุดท้ายมันก็จะไม่ได้นะครับให้เขามั่นใจไปเลยว่ามันกำลังมาอยู่แล้วไม่ต้องย้ำไม่ต้องเร่งไม่ต้องถามยังไงมันก็มาครับ ทุกครั้งที่คุณพูดว่าเมื่อไหร่ให้หยุดทันทีนะให้เปลี่ยนเป็นคำใหม่เช่นฉันพร้อมรับ กับสิ่งที่กำลังจะเข้ามา คลื่นฉันส่งไปแล้วฉันวางใจในพลังงานครับ พร้อมที่แท้เนี่ยไม่ได้วัดด้วยเวลาครับ ถ้าใจคุณ ถามอีกว่าเมื่อไหร่ จักรวาลจะตอบเดี๋ยวนี้เลย จะถ้าเกิดใจคุณไม่ถามว่าเมื่อไหร่จักรวาลจะตอบบัดนาว พลังใจที่ว่างพอคือสนามที่เปิดรับสิ่งใหญ่ครับ ใจที่เต็มไปด้วยความคิดความกลัวความกังวลเนี่ยไม่มีที่ว่างพอให้สิ่งใหญ่เข้ามา คือต้องมีพื้นที่พลังงานที่จะรับของใหญ่ได้หลายคนอยากได้สิ่งใหญ่ แต่ว่าใจมันยังแน่นไอเนี้ยไม่ได้นะครับยังคิดเยอะยังควบคุมยังดิ้นอันเนี้ยไม่ได้ ทำให้พลังใหม่มันไม่เข้ามาอันนั้นใจที่ว่างใจที่วางเนี่ยอันนั้นได้คลื่นใหม่จะเข้ามาโดยไม่ต้านครับดังนั้นลองดูฮะนั่งสักสองสามนาทีแล้วก็บอกว่าฉันไม่คิดเพิ่มฉันวางใจลงไปในคลื่นนั้นครับ ใจที่ว่างพอคือสัญญาณที่บอกว่าฉันพร้อมรับครับพื้นที่ว่างในใจคือพื้นที่พลังงานใหม่ครับ ในวิธีการสังเกตว่าใจพร้อมหรือแค่อยากให้พร้อมต่างกันนะ คนที่พร้อมเนี่ย อาจจะบอกว่า คนที่คิดว่าพร้อมอาจจะบอกว่าฉันพร้อมแล้ว แต่จริงคุณไม่ได้พร้อมจริงเพราะใจยังลังเลใจยังตื่นเต้นใจยังไม่มั่นใจ แต่ใจที่พร้อมจริงจะยิ้มเบาๆไม่รอไม่ตื่นเต้นไม่ย้ำครับนี่คือใจที่พร้อมจริงครับ พร้อมกับอยากให้พร้อมไม่เหมือนกันนะ ลองลองจินตนาการสิ่งที่คุณต้องการตอนนี้ มาอยู่ตรงหน้า ถ้าใจคุณตื่นเต้นจนควบคุมไม่ได้อันนั้นใจคุณไม่พร้อม ถ้าใจนิ่งยินดีและพูดว่าขอบคุณแบบไม่เร่งนั่นคือคุณพร้อมแล้ว ตอนนี้คุณพร้อมยังลองลองดู ความพร้อมไม่ได้มาจากความอยาก แต่คนที่พร้อมจะไม่ตื่นเต้นแต่จะนิ่งสงบยินดีรับครับ keyword นะ นิ่งสงบยินดีรับ นะครับถ้าใครจดโน้ตไปด้วยนะฮะ คลื่นที่เปิดไว้ตลอด ไม่ใช่แค่ตอนที่คุณนั่งภาวนาเฉย คือสนามพลังเนี่ยไม่ควรเปิดเป็นช่วงๆถ้าคุณเปิดเฉพาะตอนนั่งสมาธิคลื่นจะไม่เห็นถ้าคลื่นดูจริงคือเปิดไว้ตลอดวัน หลายคนรู้สึกดีตอนภาวนาแต่พอในชีวิตจริงใจเริ่มต้าน ทำให้พลังที่ตั้งไว้หลุดครับสนามพลังจึงขาดคนที่พร้อมจริงคลื่นเขาจะอยู่ในใจ แม้ตอนเดินตอนยืนตอนนั่งนอนตอนล้างจานเหมือนกันหมด ทำเหมือนกันหมดคือใจเขาพร้อมดังนั้นตั้งเตือนไว้สามรอบต่อวันครับ ตอนนี้คลื่นฉันเปิดหรือเปล่า ถ้ารู้ว่าปิดหายใจแล้วบอกว่า ไม่ต้องรอเวลานะคลื่นของฉันเปิดอยู่เสมออยู่แล้ว ความพร้อมนี่คือคลื่นที่สม่ำเสมอ คลื่นไม่สม่ำเสมอเป็นไงเป็นงี้ครับ สมมติว่า ทั้งวันคุณก็คลื่นไม่ดีนะคุณคลื่นดีตอนนี้ตอนนั่งสมาธิ แล้วก็คลื่นตกลงเหมือนเดิม อะไรเงี้ยไม่ได้คลื่นที่ดีคือมันต้องดีตลอดทั้งวัน เข้าใจไหม รักษาคลื่นได้ทั้งวัน จักรวาลจะตอบคลื่นแบบนี้ตลอดครับ ความพร้อมที่แท้คือความมั่นใจแบบไม่ขึ้นอยู่กับภายนอกครับ คือความพร้อมที่แท้จริงเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นจากสิ่งรอบตัวภายนอกแต่มันเกิดจากความมั่นใจในใจว่าสิ่งที่ได้รับเนี่ยดีเสมอแม้สถานการณ์ยังไม่เปลี่ยน อะไรเกิดขึ้นดีเสมอครับ หลายคนรอให้ยอดขายขึ้นรอรอให้คนเห็นค่ารอให้เงินเข้าก่อนถึงจะรู้ว่าตัวเองพร้อมแต่นั่นคือความพร้อมแบบมีเงื่อนไขจักรวาลตอบสนองความมั่นใจแบบไร้หลักฐานครับเพราะนี่คือคลื่นที่สะอาดและชัดเจนที่สุด ดังนั้น เขียนคำนี้สามรอบก่อนเอ่อทำสิ่งสำคัญคือความพร้อมของฉันไม่ขึ้นกับปัจจัยภายนอก ฉันคือสนามเปิดที่มั่นใจณเวลาตอนนี้เลยครับ ฝึกยิ้มเล็กๆไม่ต้องรู้ว่าทำไมแต่นี่คือคลื่นมั่นใจแบบไม่ต้องใช้ปัจจัยภายนอกครับถ้าคุณยังรอให้โลกบอกว่าคุณพร้อมคลื่นไม่เสถียรครับแต่ถ้าคุณมั่นใจตั้งแต่ภายในโลกจะเร่งสนับสนุน พลังงานให้คุณทันที ฝึกคลื่นยินดีแทนคลื่นหวังครับ ใครเป็นอาหวังอยู่บ้างไหม ใจที่หวังคือใจที่ขอครับใจที่ยินดีคือคลื่นของคนที่พร้อมรับสิ่งดีครับความยินดีมันจะโปร่งโล่งเบาเวลาเราหวังเนี่ยใจเราจะตึง นะครับมันยังจะตึงอยู่มันยังลุ้นลุ้นว่าได้ไม่ได้ถ้าคุณอยู่ใน state ของยินดีแล้วเนี่ย แม้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงภายนอกเลยแต่นี่คือสนามพลังของความพร้อมครับ ทุกเช้าเราบอกว่าฉันยินดีตั้งแต่ตื่นโดยไม่ต้องรอให้ฉันมีความยินดีเนี่ยตื่น happy เนี่ยตื่นมีความสุขตั้งแต่ตื่นขณะเดินทำงานล้างจานทำงานบ้านพูดว่าดีจังเลย ไม่ต้องเหตุผลดีจังเลย คนที่ยินดีคือคนที่คลื่นเปิดครับ คนที่คลื่นเปิดคือคนที่พร้อมคนที่พร้อมจักรวาลจะส่งมาให้ก่อนคนอื่นครับ พร้อมไม่ได้แปลว่ามีทุกอย่างนะแต่พร้อมแปลว่าใจไม่เปิดประตูครับพร้อมคือพร้อมรับครับ พร้อมไม่ได้แปลว่าต้องมีพร้อมนะ ไม่ใช่ว่าต้องมีพร้อม ความเข้าใจผิดคือคิดว่าต้องเก่งต้องมีเงินก่อนต้องมีทีมที่ดีก่อนต้องมีอย่างถึงจะพร้อมจริงไม่ใช่พร้อมเนี่ยคือสภาวะที่ไม่ปิดสิ่งดีๆ พร้อมคือ open พร้อมรับ จำนวนคนมาก คนจำนวนมากมายต้องรอว่าทุกอย่างต้องเป๊ะต้องได้นู่นนี่ถึงจะก้าวไปทำนั่นคือคุณรู้สึกว่าต้องอาศัยปัจจัยภายนอกแต่คนที่มีพลังดูดทรัพย์จริงเขาจะกล้าเปิดประตูไปตั้งแต่ห้องยังโล่งเลยแล้วยังไม่มีอะไรยังไม่มีพร้อมพร้อมห้องยังโล่ง คลื่นบอกเองว่าฉันได้ปิดประตูรับแม้ฉันยังจะไม่สมบูรณ์ครับคำนี้สำคัญมากนะผมอยากให้เน้นย้ำคำว่าแม้ฉันจะยังไม่สมบูรณ์ แปลว่าอะไรฮะ แปลว่าอะไรแปลว่าคุณไม่ต้อง รอให้ perfect ก่อน ถึงจะพร้อมครับ พูดในใจฮะ แม้ฉันยังไม่มีทุกอย่างแต่ประตูฉันเปิดแล้ว ลองยื่นมือหาอะไรดีสักอย่างสิครับเสนอโปรเจกต์ขอความช่วยเหลือหรือโพสต์ขายของ แม้ยังไม่แน่ใจลองทำดู ความพร้อมที่แท้คือใจที่ไม่ปิดครับถ้าคุณกล้าเปิดแม้ยังไม่แม้ยังไม่ perfect นั่นแหละครับจักรวาลพร้อมจะทำงาน คนที่ยังมีคำว่าเดี๋ยวก่อนคือคนที่ ยังไม่เปิดคลื่นครับคำว่าเดี๋ยวก่อนคือสัญญาณของใจที่ยังไม่พร้อม ใจที่ลังเล ยังกลัวการรับยังไม่กล้าเปิดออกเดี๋ยวก่อนยังไม่กล้ารับลักษณะพวกนี้นั่นคือใจที่ยังไม่พร้อม มันก็จะไม่กล้ารับคำชมไม่กล้ารับโอกาสไม่กล้ารับเงินไม่กล้ารับงานไม่เปิดรับคนช่วยนี่คือคลื่นที่ออกไปครับแปลว่าฉันยังไม่พร้อม คำว่าเดี๋ยวก่อนเนี่ยในชีวิตประจำวันจะใช้บ่อยเดี๋ยวค่อยโพสต์เดี๋ยวค่อยนั่นเนี่ยนี่คือ เปลี่ยนเป็นฉันเปิดรับแล้วตอนนี้เลยครับ คำว่าเดี๋ยวก่อนคือคลื่นเลื่อนพลังครับจำไว้นะ ถ้าคุณอยากดูตอนนี้คุณต้องพูดว่าฉันรับเดี๋ยวนี้ฉันพร้อมแล้วเดี๋ยวนี้ คือพลังดูด เดี๋ยวก่อน วงเล็บรอ perfect คือพลังผลักครับ ถ้าวันนี้คุณจะไลฟ์คุณเดี๋ยวนี้หรือเดี๋ยวก่อนถ้าวันนี้คุณจะโพสต์คุณเดี๋ยวนี้หรือเดี๋ยวก่อนแต่จำไว้นะ อย่า เดี๋ยวก่อน เพราะกลัว แล้วก็อย่า เดี๋ยวนี้ เพราะกลัวคือหลายคนเดี๋ยวนี้จริงนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพราะกลัวต้องรีบโพสต์แล้วเดี๋ยวกลัวไม่ทันต้องรีบโพสต์เดี๋ยวกูคู่แข่งโพสต์ก่อนนี่คือโพสต์เพราะเดี๋ยว โพสต์เพราะไม่ใช่พร้อมนะ โพสต์เพราะอันนี้เดี๋ยวนี้คือต้องเดี๋ยวนี้เวอร์ชันพร้อม แต่ว่ามาจากกลัว คือวิธีซึมความพร้อมเข้าสู่กล้ามเนื้อและการเคลื่อนไหวคือวันนี้ฝังมันลงไปเลย ความพร้อมไม่ใช่แค่คลื่นครับแต่มันแทรกลงไปที่ท่าทางการเคลื่อนไหวต่างๆเพื่อให้ใจเรากลายเป็นสนามที่พร้อมที่แท้จริงคนที่ บอกว่าพร้อมเนี่ยแต่ยังแบบเดินยังรีบยังนั่งยังตึงยังหดอย่างเงี้ยแปลว่า ร่างกายส่งคลื่นแล้วว่ายังไม่พร้อมคือยังไม่กล้า แต่ถ้าคุณซึมความพร้อมลงไปในร่างกายร่างกายตอบสนองอย่างอัตโนมัติครับ คนรอบข้างเฮ้ยทำไมคุณรู้สึกว่าคุณพร้อมตลอดเวลา ฝึกยืนนิ่งแบบผ่อนคลายวันละหนึ่งนาทีหายใจแล้วก็บอกว่าฉันจะเปิด ฉันคือสนามเปิดทุกการขยับของฉันคือสิ่งที่บอกว่าฉันพร้อมแล้วครับ พลังแห่งความมั่นใจมันขึ้นไปมหาศาล ร่างกายที่นิ่งและเปิดคือสนามที่พร้อมร่างกายที่ส่งคลื่นพร้อมโลกจะทำงานทันทีครับ แบบฝึกหัดในการเปิดรับคลื่นพร้อมโดยไม่ต้องใช้คำพูดเป็นยังไง คือคลื่นความพร้อมในที่สุดไม่ได้ส่งผ่านคำพูดนะแต่มันคือสภาวะภายในที่มันเกิดขึ้นพลังเงียบพลังที่จักรวาลเข้าใจชัดเจนกว่าเสียงใดๆครับคนที่พร้อมไม่ต้องพูดเยอะแต่เขารู้ว่าพร้อมของจริงนิ่งเป็นใบ้ของพูดได้ไม่ใช่ของจริงเพราะพลังของ เขาแผ่ออกมาครับ การเปิดคลื่นรับแม้ไม่ใช้คำพูดครับคือการประกาศต่อจักรวาลด้วยพลังงานเงียบว่า ร่างกายฉันพร้อมใจฉันพร้อม ลองดูครับลองดูแบบนิ่งๆไม่ต้องพูดแต่ใจคุณรู้สึกว่าฉันเปิดคลื่นรับทุกอย่างเข้ามา พลังเงียบของคนที่พร้อมแล้วมีน้ำหนักกว่า คำพูดล้านคำครับเมื่อคุณหยุดพูดแต่ใจยังเปิด นั่นแหละครับคลื่นมันจะเริ่มดึงดูดจักรวาลจะเข้าใจครับว่าความรู้สึกว่าได้แล้วมากกว่าคำขอนะ จำไว้นะขอเท่ากับอะไรขอเท่ากับขาด ได้แล้วเท่ากับอะไรได้แล้วเท่ากับมีแล้วมีแล้วเท่ากับอะไรแปลว่าได้อีก จักรวาลจะไม่ฟังคำพูดของคุณครับแต่จักรวาล มันจะฟังพลังงานที่คุณรู้สึกขนาดนั้นถ้าคุณรู้สึกมีแล้วจักรวาลจะตอบรับถ้าคุณรู้สึกขอให้ได้คืออะไรฮะคือขาดขาดแปลว่าอะไรยังไม่มียังไม่มีก็แปลว่าก็ยังไม่ได้ต่อไป เห็นไหมโลกมันยุติธรรมเสมอนะครับ มัน reflect back มันสะท้อนกลับกับสิ่งที่ คุณเป็น นิ่งวันละสามนาทีแล้วจินตนาการว่าคุณได้สิ่งนั้นแล้วแล้วก็ขอบคุณครับฉันมีแล้วตอนนี้ขอบคุณ เอานี่ คลื่นที่จักรวาลตอบไม่ใช่คำแต่พลังงานของความรู้สึกว่ามันเกิดขึ้นแล้วถ้าคุณมั่นใจพอโลกจะขยับสิ่งนั้นตาม ความพร้อมไม่ใช่ทัศนคตินะแต่มันคือคลื่นที่สงบมั่นใจและเปิดรับครับ ความพร้อมไม่ใช่แค่คิดบวกแต่คือคิด ไม่ใช่คิดบวกไม่ใช่การคิดให้ได้แต่มันคือคลื่นที่สงบที่มั่นใจและความและการเปิดรับ ทัศนคติเป็นเพียงชั้นบนของพลังงานแต่คลื่นอยู่ลึกกว่านั้นคุณอาจจะพูดดีคิดบวกแต่ถ้าใจยังไม่สงบสนามยังไม่เปิดครับ ถ้าคุณมั่นใจแต่ว่าใจยังปิดสนามพลังงานมันจะต้าน ต้องนิ่งมั่นใจสิ่งดีๆถึงจะไหลมาครับ ลองทบทวนดูครับตอนนี้ฉันสงบไหมตอนนี้มั่นใจไหมตอนนี้เปิดรับพอไหมถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งนะ ให้พูดในใจว่าฉันสงบฉันมั่นใจฉันเปิดรับและพร้อมรับทั้งหมดครับ ความพร้อมที่ลึกเนี่ยไม่ใช่เรื่องของความคิดแต่มันคือพลังงานที่นิ่งที่ลึกและเปิดรับครับ คุณจะรู้ได้ไงว่าใจยังลังเล แม้ปากบอกว่าอยากรวยอ่าบางคนเป็นนะ ใจที่ลังเลมักซ่อนคำพูด ใต้ความมั่นใจนะควรจะพูดว่าอยากรวยแต่ลึกคุณรู้สึกว่า กูคู่ควรไหมว่าทำได้จริงไหมว่าถ้าอย่างนี้เมื่อไหร่ว่าคุณพร้อมเลยครับยังไม่พร้อม คลื่นของคนที่ลังเลเนี่ยคือการส่งสัญญาณคลื่นที่ไม่ชัดมันเหมือนคลื่นวิทยุที่ถูกรบกวนจักรวาลไม่แน่ใจว่าควรส่งไปหรือยังคนที่พร้อมจริงคือคนที่รู้สึกว่าฉันขอ สิ่งนี้ได้อย่างสบายใจโดยไม่ต้องพิสูจน์นี่คือฉันคู่ควร ได้สิ่งนี้ แต่ใช้ว่าขอนะฉันคู่ควรได้สิ่งนี้ อย่างสบายใจโดยไม่ต้องใช้การพิสูจน์ คุณลองดูดิครับ ถ้าเขียนว่าฉันอยากรวยลงไปในกระดาษเขารู้สึกว่าคำพูดเป็นไงมันฝืนไหมหรือมันมั่นใจ ถ้ามันฝืนให้ปรับคำให้เบาลงนะ ไม่ใช่อยากว่าฉันรวยดิเขียนว่าฉันรวยในกระดาษ ฉันยินดีในความมั่งคั่งที่วิ่งเข้ามาอย่าง ธรรมชาติที่มันจะวิ่งเข้ามาทุกที่ทุกทาง ให้คำมันโทนเบาลงมาหน่อย คนที่ปากบอกว่าอยากแต่ใจยังลังเลสนามพลังจะปิดครับคนที่อยากแต่ยินดีรับสนามพลังงานจะเปิด วิธีล้างพลังงานที่เคยโดนปฏิเสธจนใจไม่กล้าพร้อมหลายคนมีความปฏิเสธเกิดขึ้นคนที่เคยโดนปฏิเสธคือ เอ่อหรือล้มเหลวหรือว่าโดนตำหนิเนี่ยมักจะฝังว่าไม่กล้ารับของดี ทำให้แม้ใจอยากแต่คลื่นก็ไม่เปิดครับกลายเป็นพลังงานต้านอย่าหวังมากและเจ็บอีกวันนี้จะพร้อมแต่จิตลึกใจลึกยังไม่เปิด เคยถูกปฏิเสธ ไม่ต้องเล่าซ้ำฮะแค่รู้บอกว่าขอบคุณเหตุการณ์นั้นแต่ตอนนี้ฉันเลือกจะเปิดคลื่นใหม่ที่ไม่กลัวอีกแล้วครับ คลื่นที่เคยถูกปฏิเสธอาจจะทำให้ใจไม่พร้อมเมื่อคุณ ขอบคุณอดีตและคลื่นใหม่สนามพลังงานจะเปิดอย่างมั่นใจ การสื่อสารกับจักรวาลด้วยคลื่นเปิดโดยไม่ตื่นเต้น คลื่นที่ ตื่นเต้นมากไปมักเป็น พลังที่แฝง ความกลัว จะไม่ได้ครับ คือมันแฝงว่าเป็นความกลัวว่ามันจะไม่ได้สิ่งนั้นแต่คลื่นที่โดยสงบมั่นใจพร้อมจริงคือ มันคือมั่นใจว่าจะได้สิ่งนั้นคนที่ขออะไรด้วยความตื่นเต้นน่ะมันจะส่งคลื่นยังไม่มั่นใจ ใครคนที่ยังลุ้นน่ะตื่นเต้นคืออะไรตื่นเต้นคือลุ้นถูกไหม แต่คนที่เปิดรับยินดีคือเป็นการเชิญไม่เร่งไม่หวังเพราะรู้ว่ายังไงก็ได้นี่คือไม่ต้องลุ้นนะ แต่รู้ ก่อนพูดอะไรให้บอกว่า ฉันเปิดแล้วและพลังงานของฉันทำโดยไม่ต้องเร่งครับ จักรวาล สื่อสารไม่ต้องตะโกนฮะแต่คุณต้องทำพลังงานให้เบาให้มั่นให้เปิดเต็มที่ คลื่นนิ่งไม่ต้องลุ้นครับการฝึกเงียบ แล้วรู้ว่าฉันรับสิ่งนั้นเรียบร้อยแล้ว เงียบอย่างมั่นใจคือสัญญาณว่าคุณเปิดรับสิ่งนั้นจริงๆโดยคุณไม่ต้องพูดไม่ต้องรอไม่ต้องรอให้มันเกิดแต่คนที่เงียบรู้ว่าฉันมีอยู่เรียบร้อยแล้วครับนี่คือคำถาม คนที่ไม่มีคำถามในใจไม่มีคำขอ ไม่ต้องมีความจำเป็นต้องอธิบายอะไรคือไม่ต้องพิสูจน์ตัวเอง ฉันได้รับแล้วครับ วันละหนึ่งครั้งฝึกเงียบสามนาที ไม่พูดไม่ขอไม่คิดแค่หายใจรู้สึกว่าฉันได้รับทั้งหมดแล้ว คุณต้องอยู่ใน state ของการที่ต้องอยู่ใน state เนี้ย ฉันได้รับทั้งหมดแล้ว ความเงียบคือการประกาศแบบลึกที่สุดครับถ้าคุณเงียบได้อย่างมั่นใจโลกจะได้ยินเสียงของคุณดังกว่าคนที่พูดเยอะที่สุดในห้อง อันนั้นใช้จังหวะหายใจในการเปิดรับความพร้อมไหมลมหายใจคือทางลัดเข้าไปสู่สนามพลังเพราะคุณต้องการพลังนิ่งพลังเงียบพลังเบาลมหายใจช่วยได้ครับ จังหวะหายใจที่รีบเนี่ยมันจะคือคลื่นเร่งถ้าหายใจตื้นคือคลื่นปิดถ้าหายใจช้าลึกคุณลองดูสิครับ เปิดไหมเปิดใช่ไหมคลื่นเปิดฝึกวันละสามรอบนะลองดูครับหายใจเข้าสี่วิกั้นสองวิหายใจออกสองหกวิ เข้าสี่วิฉันเปิดรับ กั้นสองวิฉันมั่นใจหกวิฉันวางคลื่นให้ยังดูสิ่งดีๆเข้ามา ทำได้ตลอดเวลาครับขับรถล้างจงล้างจานทำได้หมดครับ วางใจให้ถูกสนามเปิดลมหายใจคือรหัสคลื่นที่ทรงพลังที่สุดครับ แบบฝึกหัดยืนสามนาทีแบบคนที่พร้อมรับเป็นไงอ่ะท่าทางของคุณคือคำพูดที่ชัดเจนที่ส่งออกไปถ้าคุณยืนแบบคนมั่นใจ พลังจะส่งออกไปโดยไม่ต้องมีคำลังเลใดๆถ้าคุณ ยืนแบบไม่รู้ตัวท่าทางก็สะท้อนขึ้นภายในถูกปะถ้าห่อเหี่ยวคือใจยังปิดถ้ามือไขว้ก็คือใจลังเลแต่ถ้าคุณยืนด้วยความมั่นใจโดยไม่ต้องแสดงสนามพลังของงานคุณจะพร้อมทันที นะครับตั้งตรงคางสบาย ไม่คิดไม่มองอะไรตั้งอยู่นั่นนะ อยู่ในพลังคนที่พร้อมรับสิ่งดีๆทั้งหมดเข้ามา ถ้ายืนคือคลื่นที่แผ่ไปไกลกว่าคำพูดคนที่พร้อมคือคนที่เชิญทรัพย์เข้ามาแบบเงียบที่สุดครับ ถ้าพร้อมจริงต้องกล้ายิ้มโดยไม่รออะไรมาหลายคนไม่กล้ายิ้มไม่กล้ามีความสุขรอต้องรอสิ่งนั้นมาก่อนไม่จริงนะถ้าคุณยิ้มก่อน มีความสุขก่อนสิ่งนั้นจะมา ยิ้มเนี่ยไม่ต้องมีเหตุผล คลื่นของคนที่ ไม่รอแต่เป็นคลื่นเปิดพร้อมรับทุกอย่างคุณยิ้มอ่ะ คนที่คนจีนก็บอกว่าร้านค้าใครยิ้มไม่เป็นอย่าเปิดทำการค้าขายเพราะการยิ้มคือ คุณเปิดละ ถูกไหมคนที่รออะไรที่ดี ถึงจะยิ้มแต่ คนที่ยัง สนามรอผลครับแต่คนที่ยิ้มก่อนคือคลื่นจะบอกว่าฉันเชื่อแล้วว่าฉันมีฉันเชื่อแล้วว่าฉันพร้อมฉันเชื่อแล้วว่าฉันยินดีนั่นนี่คือยิ้ม ง่ายๆไม่ต้องเสียตังค์ยิ้ม ยิ้มก่อนประกาศว่าพร้อมก่อนคนที่ยิ้มโดยไม่ต้องรอคือคนที่ของดีจะวิ่งเข้ามาหาอย่างต่อเนื่องเร็วที่สุด ดังนั้นถ้าใครดูถึง อี พี นี้และยังไม่ดู อี พี ก่อนๆแนะนำให้ไปดูนะครับ เพราะว่ามันทรงคุณค่ามากแล้วก็กดติดตามไว้เพราะว่ามี อี พี ใหม่คุณจะได้แจ้งเพราะพักหลังผมก็อาจจะไม่ได้ยิงแจ้งหลายทุกรอบนะครับแล้วก็ใครที่ดูครบเนี่ยผมแนะนำว่าควรจะต้องดูอย่างต่ำ ผมไม่รู้ว่าสิบแปดล้านรอบดูวนไปเรื่อยยิ่งดูคุณจะยิ่งใจดูดซับเร็วขึ้นลองอ่านคอมเมนต์สิครับหลายๆคนมาคอมเมนต์ว่าแค่ดูตังก็เข้าอ่ะ ดังนั้นอย่าไปดูอะไรที่มันไร้สาระไปดูดราม่งดราม่าดูแต่ใจดูดซับดูวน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 ไปเรื่อยๆครับ แล้วใจคุณจะดูดซับได้จริงๆครับ พบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ